ประกันแท็กซี่นะครับ ประเภท สาม แท็กซี่บุคคล และก็แท็กซี่สหกรณ์นะครับ ของเรามีบริการของบริษัทวิริยะประกันภัยด้วยนะครับ ลูกค้า ก็มีอ่าอันอันนี้คือไทยศรีประกันภัยนะครับ เบี้ย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับ แบบบุคคลเขียวเหลืองนะครับ เบี้ยจะขายรวมพรบนะครับ ลูกค้า อ่าแล้วก็มีประเภท สาม แท็กซี่สหกรณ์นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย ของไทยศรีนะครับ ก็มีวิริยะประกันภัยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ห้าร้อยสี่สิบสอง บาทนะครับแบบเขียวเหลืองบุคคลนะครับ ก็แบบสหกรณ์นะครับ อ่านะครับ แบบบุคคลไม่มีค่าส่วนแรกอ่าของวิริยะจะไม่มีค่าส่วนแรกนะครับ ถ้าถ้าเกิดเหตุแล้วแจ้งทันทีจะไม่มีค่าส่วนแรกนะครับ อันนี้ของมิตรแท้ประกันภัยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท เฉพาะเขียวเหลืองนะครับ อ่าของมิตรแท้ประกันภัย อันนี้นำสินประกันภัยนะครับ เฉพาะ อ่ารับรถ เขียวเหลืองแล้วก็สหกรณ์แต่ว่า เป็นแท็กซี่ที่ไม่ได้ทะเบียนกรุงเทพปริมณฑลนะครับลูกค้า พูดง่ายคือทะเบียนต่างจังหวัดแหละนะครับ อันนี้ช่องทางติดต่อเรานะครับ ไลน์ S I Z A เก้าสี่แปดหนึ่ง A นะครับ ลูกค้าถ้าไม่เข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจเงื่อนไขแล้ว เดี๋ยว inbox สอบถามเข้ามาใน inbox หรือ ไลน์ ไอ ดี ได้นะครับลูกค้า อ่าอันนี้ของไทยศรีประกันภัยนะครับ ของประเภทสามนะครับ แท็กซี่ ใช้ต่อภาษีได้ปกตินะครับ